เหตุนะครับอ่าแต่มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจาก
สวัสดีครับ วันนี้งานจราจรจาก
โอ้โห
สภ.หนองปรือนะครับ มาให้ความรู้
อันนี้ห้องอะไรทำไมเก่งเลยตอบมาคนเดียวเลย
เกี่ยวกับด้านการจราจรและยาเสพติด
อ่าป้องกันอุบัติเหตุนะครับ
นะครับที่โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง
หลายๆคนนะเข้าใจว่าจริงๆแล้วใส่หมวกกันน็อกเอาไว้กัน
ประจำปีการศึกษา สองห้าหกแปด เหตุการณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับไปครับ
ตำรวจใช่ไหม
เบื้องต้นเบื้องต้นนะครับนะครับโอเคครับส่งต่อให้คุณครูปอกแป๊กนะครับ เรื่องนี้ที่สำนัก สำนัก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดชลบุรีเขตหนึ่งที่ชลบุรีไปตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสิบหก สิบหกนาฬิกาของพรุ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าวันนี้ก็ ทางสถานีตำรวจภูธรหนองปรือเราก็จะให้วิทยากร เป็นคุณครูแด ครูพ่อแป๊กได้สอนที่นี่ไหมครับได้สอนไม่ได้สอนเนาะสำหรับป ห้า นะครับป ห้า ครูพ่อแป๊กก็จะมาสอนเกี่ยวกับ ยาเสพติดวันนี้ก็จะมาเกริ่นนำจากการจราจรและบุหรี่ไฟฟ้า เบื้องต้นเบื้องต้นนะครับนะครับโอเคครับส่งต่อให้คุณครูปอกแป๊กนะครับ
พุทธจันทวิสัยนะครับงานจราจรเหมือนกันเพราะมี ไหลสีขาวใช่ไหมครับอ้าววัน เครื่องบินมีไหม ไม่มีนะโอเคอ่ะ ในกรณี รถจักรยานยนต์นะครับ เราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราเห็นไหมว่าความเร็วของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเวลาบิดเป็นไงสูงไหมครับ เพราะว่าในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีสารพิษมากกว่า เจ็ดพัน ชนิดอยู่แล้ว